อุ๊ย ต๊อดปิติโพสต์ข้อความแบบนี้อ่านแล้วมีสะดุ้ง อีกหนึ่งสามีของนางเอกสาวอย่าง ต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี สามีของนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี โดยแฟนคลับจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่ผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง และนอกจากนี้ก็จะได้เห็นหนุ่มต๊อดโพสต์ข้อความชวนคิดทัศนคติต่างๆอยู่บ่อยครั้งผ่านเฟซบุ๊ก อย่างล่าสุดโพสต์เฟซบุ๊กพิตี้บีฮิโรบากดี้ที่มีใจความว่าคนรุ่นใหม่ vs คนรุ่นเก่า ต่างกันที่แนวความคิดไม่ใช่อายุแฮชแท็กเรื่องเล่าจากป้ายหาเสียง ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์เห็นด้วยจำนวนมาก ซึ่งบอกเลยค่ะว่าใครอ่านแล้วโดนเป็นต้องมีสะดุ้งบ้างแหละจ้า